การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ดินแดนอันไกลโพ้น มีป่าทึบแห่งหนึ่ง ที่ซ่อนความมหัศจรรย์ไว้มากมาย ในป่านี้มีสระน้ำวิเศษที่เต็มไปด้วยดอกบัวหลากสี น้ำใสราวกับกระจก สะท้อนแสงอาทิตย์เป็นประกายระยิบระยับ วันหนึ่ง เหล่ากินรีสาวจากสวรรค์ ได้บินลงมายังสระน้ำวิเศษแห่งนี้ พวกนางมีรูปโฉมงดงามเกินบรรยาย ผิวพรรณผุดผ่องดังแสงจันทร์ ผมยาวสลวยสีดำขลับ และมีปีกสีทองอร่ามที่ส่องแสงเจิดจ้าในยามต้องแสงอาทิตย์ ท่ามกลางเหล่ากินรี มีนางกินรีสาวผู้หนึ่งนามว่า สุวรรณมาลี นางเป็นกินรีที่งดงามที่สุดในบรรดาพวกนาง วันนี้นางได้ชวนเพื่อนสนิทซึ่งเป็นธิดาของเจ้าเมืองสวรรค์มาเล่นน้ำด้วยกัน ทั้งสองหัวเราะร่าเริงขณะที่เล่นน้ำและร้อยมาลัยดอกบัวให้กันและกัน ขณะเดียวกันในป่าลึกไม่ไกลจากสระน้ำวิเศษ มีขบวนล่าสัตว์ของเจ้าชายหนุ่มแห่งอาณาจักรใกล้เคียงกำลังเดินทางผ่านมา เจ้าชายผู้นี้มีพระนามว่ารัตนกุมาร พระองค์ทรงพระสิริโฉมงดงาม เป็นนักรบผู้กล้าหาญและเป็นที่รักใคร่ของประชาชน นายพรานผู้ชำนาญป่าเดินนำขบวนของเจ้าชายรัตนกุมาร ก็เป็นผู้รู้ความลับของป่าแห่งนี้เป็นอย่างดี ขณะที่พวกเขากำลังเดินทางอยู่นั้น จู่ๆ นายพรานก็ได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบาลอยมาตามสายลม ด้วยความสงสัย นายพรานจึงนำเจ้าชายไปยังต้นเสียงนั้น พวกเขาแอบดูอยู่หลังพุ่มไม้ และสิ่งที่เห็นทำให้ทั้งสองตะลึงงัน ณ สระน้ำวิเศษเบื้องหน้า มีเหล่ากินรีสาวกำลังเล่นน้ำและร้อยมาลัยอย่างสนุกสนาน เจ้าชายรัตนกุมารทอดพระเนตรไปยังสุวรรณมาลีด้วยความหลงไหล พระองค์รู้สึกว่า หัวใจเต้นแรงและร้อนเผาไปทั้งกาย ไม่เคยมีสตรีใดทำให้พระองค์รู้สึกเช่นนี้มาก่อน พระองค์ทรงปรารถนาที่จะได้พบและสนทนากับนางอย่างยิ่ง ด้วยความรักที่ผุดขึ้นในพระทัย เจ้าชายรัตนกุมารจึงหันไปกระซิบกับนายพราน ท่านมีวิธีใดที่จะช่วยให้เราได้พบกับนางกินรีผู้งดงามนั้นหรือไม่ นายพรานครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบว่า หม่อมฉันมีมนต์วิเศษ ที่อาจจะช่วยได้พะยะค่ะ แต่มันอาจเป็นอันตราย และอาจทำให้นางกินรีตกใจได้ เจ้าชายรัตนกุมารทรงลังเลเล็กน้อย แต่ด้วยความรักที่ท่วมท้นพระทัย พระองค์จึงตัดสินพระทัยว่า ได้ขอให้ท่านใช้มนต์วิเศษนั้นเถิดข้าต้องการพบนางให้ได้ นายพรานจึงเริ่มร่ายมนต์เสียงกระซิบแผ่วของคาถาโบราณลอยไปในอากาศ ทันใดนั้นลมก็พัดแรงขึ้นใบไม้ปลิวว่อนและเกิดเสียงดังสนั่นรอบสระน้ำ เหล่ากินรีต่างตกใจสุดขีดพวกนางรีบคว้าอาภรณ์และกระพือปีกบินขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างรวดเร็วส่วนมาลีเองก็ตกใจไม่แพ้กันนางมองไปรอบๆด้วยความหวาดกลัวก่อนจะบินหนีตามเพื่อนๆไป เจ้าชายรัตนกุมารทรงพยายามวิ่งออกไปจากที่ซ่อน เพื่อเรียกร้องให้สุวรรณมาลีอยู่ก่อน แต่ก็สายเกินไปนางได้หายลับไปในท้องฟ้าเสียแล้ว พระองค์ทรงยืนนิ่งด้วยความผิดหวังพระเนตรจับจ้องไปยังท้องฟ้าที่นางจากไป ข้าต้องตามหานางเจ้าชายรัตนกุมารตรัสด้วยน้ำเสียงหนักแน่น นายพราน เจ้ารู้หรือไม่ว่านางอาจไปที่ใด นายพรานก้มศีรษะลงด้วยความเคารพ ทูลฝ่าบาท ตามตำนานที่หม่อมฉันเคยได้ยินมาเหล่ากินรีมักอาศัยอยู่บนภูเขาลึกลับที่อยู่ไกลออกไปทางทิศตะวันออกแต่การเดินทางไปที่นั่นเต็มไปด้วยอันตรายมีทั้งสัตว์ร้ายและวิญญาณชั่วร้ายคอยขัดขวางมีเพียงผู้กล้าที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้น ที่จะผ่านด่านอันตรายเหล่านั้นไปได้ เจ้าชายรัตนกุมารทรงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินพระทัย ข้าจะออกเดินทางตามหานางไม่ว่าจะต้องเผชิญอันตรายใดก็ตามนายพรานเจ้าจงนำทางข้าไปยังภูเขาลึกลับนั่นพะยะค่ะ นายพรานรับคำ แม้จะรู้สึกกังวลใจ แต่เขาก็ไม่อาจขัดรับสั่งของเจ้านายได้ และแล้ว การผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ก็เริ่มต้นขึ้น เจ้าชายรัตนกุมาร นายพรานและขบวนทหารองครักษ์ผู้กล้าเริ่มออกเดินทางมุ่งหน้าสู่ภูเขาลึกลับโดยไม่รู้ว่า อันตรายและการผจญภัยอะไรรออยู่เบื้องหน้า แต่ในใจของเจ้าชายนั้น เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง ว่าจะได้พบกับสุวรรณมาลีอีกครั้ง เจ้าชายรัตนกุมารทรงนำขบวนเดินทางมาหลายวันหลายคืน ผ่านป่าทึบและขุนเขาสูงชัน มุ่งหน้าสู่ภูเขาลึกลับ ที่ว่ากันว่าเป็นที่อยู่ของเหล่ากินรี ในใจของพระองค์นั้นเต็มไปด้วยความหวัง ว่าจะได้พบกับสุวรรณมาลีอีกครั้ง ในคืนหนึ่ง ขณะที่ขบวนกำลังพักแรมอยู่ในหุบเขาอันมืดมิดจู่ๆก็เกิดเสียงครวญครางน่าสะพรึงกลัวดังขึ้นรอบด้านเหล่าทหารองครักษ์ต่างตื่นตระหนกคว้าอาวุธขึ้นมาเตรียมพร้อมนายพรานผู้นำทาง ร้องขึ้นด้วยความตกใจ ระวังไว้ นี่คือดินแดนของวิญญาณร้าย พวกมันกำลังจะโจมตีพวกเรา ทันใดนั้น วิญญาณร้ายนับร้อยนับพันก็ปรากฏกายขึ้น พวกมันมีรูปร่างเลือนราง เรืองแสงสีฟ้าอมเขียวในความมืด เสียงกรีดร้องของพวกมันดังสนั่นไปทั่วหุบเขา เจ้าชายรัตนกุมารทรงชักพระแสงออกมา ตะโกนสั่งด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ทหารทั้งหลายจงต่อสู้ อย่าให้วิญญาณร้ายพวกนี้หยุดยั้งการเดินทางของพวกเราได้ การต่อสู้อันดุเดือดเริ่มต้นขึ้น ดาบของเหล่าทหารฟาดฟันผ่านร่างของวิญญาณ แต่ดูเหมือนจะไม่เป็นผล วิญญาณเหล่านั้นกลับมารวมตัวกันใหม่ทุกครั้งที่ถูกฟัน นายพรานตะโกนบอกเจ้าชาย ทูลฝ่าบาท ดาบธรรมดาไม่สามารถทำลายพวกมันได้ เราต้องใช้เวทมนต์ เจ้าชายรัตนกุมารทรงนึกถึงเครื่องรางที่ทรงพกติดตัวมา เป็นผลึกแก้วที่ได้รับพรจากพระฤาษีผู้ศักดิ์สิทธิ์ พระองค์ทรงดึงมันออกมา และเริ่มท่องคาถาที่เคยได้รับการสอนมา แสงสว่างสีทองพุ่งออกมาจากผลึกแก้ว กระจายไปทั่วหุบเขา วิญญาณร้ายต่างกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด และค่อยๆสลายหายไปทีละตน เมื่อวิญญาณตนสุดท้ายหายไป ความเงียบก็กลับคืนมาสู่หุบเขา เจ้าชายรัตนกุมารทรงทรุดลงด้วยความอ่อนล้า แต่ทรงยิ้มด้วยความภาคภูมิใจในชัยชนะครั้งนี้ เราผ่านด่านแรกมาได้แล้ว พระองค์ทรงตรัส แต่การเดินทางของเรายังไม่จบ เราต้องเดินทางต่อไป หลังจากพักฟื้นเพียงไม่กี่ชั่วโมง ขบวนก็ออกเดินทางต่อ พวกเขามุ่งหน้าขึ้นเขาที่สูงชันขึ้นเรื่อยๆ อากาศเริ่มเย็นลง และหมอกหนาเริ่มปกคลุมไปทั่ว ในที่สุด พวกเขาก็มาถึงยอดเขาที่ปกคลุมด้วยเมฆ เบื้องหน้าคือประตูหินขนาดมหึมาที่มีลวดลายวิจิตรบรรจง นายพรานกล่าวด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น นี่คือประตูสู่อาณาจักรของกินนารี เราใกล้ถึงจุดหมายแล้ว แต่ทันใดนั้น เสียงแตรก็ดังขึ้น และจากในหมอกก็ปรากฏร่างของเหล่าทหารกินนารี พวกเขามีร่างกายท่อนบนเป็นมนุษย์ แต่ท่อนล่างเป็นนก สวมชุดเกราะทองคำเปล่งประกาย ในมือถือหอกและโล่ที่ทำจากโลหะประหลาด ผู้นำของทหารกินนารีตะโกนมา หยุด พวกเจ้าบุกรุกเข้ามาในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ จงถอยกลับไปเดี๋ยวนี้ หรือเตรียมรับผลร้ายที่จะตามมา เจ้าชายรัตนกุมารทรงก้าวออกไปข้างหน้า ทรงประกาศด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ข้าคือเจ้าชายรัตนกุมาร ข้ามาที่นี่เพื่อพบกับนางกินรีนามว่าสุวรรณมาลี ข้าขอร้องให้ท่านอนุญาตให้ข้าเข้าไป ผู้นำทหารกินรีสายหน้า เรื่องนี้เป็นไปไม่ได้ไม่มีมนุษย์คนใดได้รับอนุญาตให้เข้าสู่อาณาจักรของเราเจ้าต้องจากไปเดี๋ยวนี้เจ้าชายรัตนกุมารทรงลังเลเพียงครู่เดียวก่อนจะตัดสินพระทัย ถ้าเช่นนั้น ข้าก็ไม่มีทางเลือกข้าจะต้องต่อสู้เพื่อสิทธิ์ที่จะได้พบนาง การต่อสู้ครั้งใหม่จึงเริ่มต้นขึ้น ทหารกินรีโจมตีด้วยความเร็วและความแม่นยำที่เหนือกว่ามนุษย์ธรรมดา พวกเขาบินโฉบไปมาในอากาศ พุ่งหอกลงมาจากท้องฟ้า เจ้าชายรัตนกุมารและเหล่าทหารของพระองค์ต่อสู้อย่างกล้าหาญ แม้จะเสียเปรียบในเรื่องความสามารถในการบินแต่พวกเขาก็ใช้ความชำนาญในการรบบนพื้นดินให้เป็นประโยชน์การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดทั้งสองฝ่ายต่างสูญเสียกำลังพลไปมากแต่ไม่มีฝ่ายใดยอมแพ้เจ้าชายรัตนกุมารทรงต่อสู้ด้วยความมุ่งมั่น ที่จะได้พบสุวรรณมาลีให้ได้ ในขณะที่ทหารกินรี ก็ปกป้องอาณาจักรของตนอย่างสุดกำลัง ขณะที่การต่อสู้กำลังดำเนินไปอย่างเข้มข้นจู่ๆ ก็มีเสียงตะโกนดังมาจากด้านหลังประตูหิน หยุด หยุดการต่อสู้เดี๋ยวนี้ ทุกคนชะงักหันไปมองที่มาของเสียง ประตูหินค่อยๆเปิดออกและจากในนั้นร่างอันงดงามของสุวรรณมาลีก็ปรากฏขึ้น นางโบยบินออกมา ใบหน้าเต็มไปด้วยความประหลาดใจและความกังวล เจ้าชายรัตนกุมาร นางเอ่ยเสียงนุ่มนวล ท่านเดินทางมาถึงที่นี่ได้อย่างไร และเพราะเหตุใด เจ้าชายรัตนกุมารทรงคุกเข่าลง พระเนตรจับจ้องที่สุวรรณมาลีด้วยความปิติ ข้าตามเจ้ามา นับตั้งแต่วันที่ได้พบเจ้าที่สระน้ำวิเศษ ข้าไม่อาจลืมเจ้าได้ข้าต้องการพบเจ้าอีกครั้งแม้ต้องเสี่ยงชีวิตก็ตามสุวรรณมาลียืนนิ่งด้วยความตกตะลึงนางไม่เคยพบเจอความรักที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้มาก่อนแต่นางก็รู้ดีว่าความรักระหว่างมนุษย์และกินรีนั้นเป็นสิ่งต้องห้าม เจ้าชาย นางเอ่ยเสียงสั่นข้าซาบซึ้งในความรู้สึกของท่านแต่เราอยู่คนละโลกกันความรักระหว่างเราเป็นไปไม่ได้แต่ก่อนที่สุวรรณมาลีจะพูดจบจู่ๆก็มีเสียงกัปปนาทดังสนั่นไปทั่วท้องฟ้าแสงสว่างจ้าปรากฏขึ้นเหนือยอดเขาและจากในแสงนั้นร่างของชายชราผู้ทรงอานุภาพก็ปรากฏขึ้นชายชราเอ่ยด้วยเสียงกังวานเราคือผู้พิทักษ์แห่งกฎสวรรค์และนี่คือท้าวทรพาเจ้าเมืองแห่งอาณาจักรกินรีบิดาของสุวรรณมาลี เรามาที่นี่ เพื่อตัดสินชะตากรรมของเจ้าทั้งสอง ท้าวทรพาก้าวออกมาสายตาจับจ้องไปที่เจ้าชายรัตนกุมารด้วยความเคร่งขรึมเจ้าชายหนุ่มเจ้ากล้าหาญนักที่บุกมาในดินแดนของเรา และท้าทายกฎของสวรรค์ด้วยความรักของเจ้า เจ้าชายรัตนกุมารทรงคุกเข่าลงต่อหน้าท้าวทรพา ข้าขออภัยที่ล่วงล้ำเข้ามาในดินแดนของท่านแต่ความรักที่ข้ามีต่อสุวรรณมาลีนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าจะหยุดยั้งได้ข้ายินดีทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ความรักนี้ ท้าวทรพาพิจารณาเจ้าชายอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยขึ้น เจ้าชาย หากเจ้ารักลูกสาวของเราจริง เราจะให้โอกาสเจ้าพิสูจน์ตัวเอง สุวรรณมาลีหันไปมองบิดาด้วยความประหลาดใจ ท่านพ่อ ท้าวทรพายกมือห้ามแล้วกล่าวต่อเจ้าชายรัตนกุมารเราขอท้าให้เจ้า ทำภารกิจหนึ่งหากเจ้าทำสำเร็จเราจะอนุญาตให้เจ้าแต่งงานกับลูกสาวของเราเจ้าชายรัตนกุมารทรงผงกพระเศียรอย่างแน่วแน่ข้าพร้อมทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ความรักของข้า ท้าวทรพาพยักหน้าดีภารกิจของเจ้าคือการเดินทางไปยังใจกลางมหาสมุทรอันไกลโพ้นณที่นั่นมีเกาะเล็กๆที่ซ่อนลูกแก้ววิเศษเอาไว้ลูกแก้วนี้มีพลังวิเศษที่สามารถทำให้ผู้ครอบครองมีชีวิตเป็นอมตะเจ้าจะต้องนำลูกแก้วนี้มาให้เราภายในเวลาหนึ่งเดือน เสียงฮือฮาดังขึ้นจากทุกคนที่อยู่ณที่นั่นสุวรรณมาลีหันไปมองเจ้าชายด้วยความเป็นห่วงนั่นเป็นภารกิจที่อันตรายมากมหาสมุทรนั้นเต็มไปด้วยอันตรายมีทั้งพายุร้ายสัตว์ประหลาดและเหล่าโจรสลัด แต่เจ้าชายรัตนกุมารทรงยืนหยัดอย่างมั่นคงข้าจะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จเพื่อพิสูจน์ความรักของข้า ท้าวทรพาพยักหน้าด้วยความพอใจดีมากเจ้าจะได้รับอนุญาตให้ใช้เรือวิเศษของเรามันจะพาเจ้าไปถึงเกาะนั้นได้แต่การเอาชนะอุปสรรคและอันตรายระหว่างทางรวมถึงการหาลูกแก้ววิเศษนั้นขึ้นอยู่กับความสามารถของเจ้าเองเจ้าชายรัตนกุมารทรงโค้งคำนับข้าขอบพระคุณในความเมตตาของท่านข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังสุวรรณมาลีเข้ามาหาเจ้าชายน้ำตาคลอเบ้าข้าจะรอคอยการกลับมาของท่านโปรดระวังตัวด้วยเจ้าชายจับมือนางไว้ ข้าสัญญา ว่าข้าจะกลับมาพร้อมกับลูกแก้ววิเศษเพื่อเจ้า ข้าจะทำทุกอย่าง วันรุ่งขึ้น เจ้าชายรัตนกุมารก็เริ่มออกเดินทางด้วยเรือวิเศษ มุ่งหน้าสู่มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ การผจญภัยครั้งใหม่ ได้เริ่มต้นขึ้น ตลอดการเดินทางเจ้าชายต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย ทั้งพายุใหญ่ที่ซัดเรือจนแทบล่ม ฝูงปลาหมึกยักษ์ที่พยายามดึงเรือลงสู่ก้นทะเล และโจรสลัดที่พยายามปล้นเรือแต่ด้วยความกล้าหาญไหวพริบและความมุ่งมั่นเจ้าชายก็สามารถผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านั้นมาได้ ในที่สุดหลังจากการเดินทางอันยาวนานและยากลำบากเจ้าชายก็มาถึงเกาะเล็กๆกลางมหาสมุทรบนเกาะนี้ มีถ้ำลึกที่ซ่อนลูกแก้ววิเศษเอาไว้ ในที่สุดเจ้าชายก็ได้ลูกแก้ววิเศษมาครอบครอง มันเป็นลูกแก้วทรงกลมขนาดเท่ากำปั้น เปล่งแสงระยิบระยับด้วยสีรุ้ง เปลี่ยนไปตลอดเวลา เจ้าชายรีบนำลูกแก้วกลับขึ้นเรือ และเริ่มเดินทางกลับด้วยความตื่นเต้น การเดินทางกลับก็ไม่ได้ราบรื่นนัก เจ้าชายต้องเผชิญกับการทดสอบครั้งสุดท้าย เมื่อเรือถูกพายุใหญ่ซัดจนแตก เจ้าชายต้องว่ายน้ำในทะเลอันบ้าคลั่งเป็นเวลาหลายวัน โดยพยายามรักษาลูกแก้ววิเศษไว้ให้ได้ ในวินาทีที่เจ้าชายคิดว่าตนเองคงไม่รอดแล้ว จู่ๆก็มีฝูงโลมาว่ายมาช่วยพยุงเจ้าชายไว้ พวกมันพาเจ้าชายว่ายกลับสู่ชายฝั่งอย่างปลอดภัย เมื่อเจ้าชายกลับมาถึงอาณาจักรกินรี ทุกคนต่างประหลาดใจและดีใจที่เห็นพระองค์รอดชีวิตกลับมา ท้าวทรพาและสุวรรณมาลีรีบออกมาต้อนรับ เจ้าชายรัตนกุมารทรุดตัวลงคุกเข่าต่อหน้าท้าวทรพา ยื่นลูกแก้ววิเศษให้ ข้าได้นำลูกแก้ววิเศษมาถวายท่านแล้ว ตามที่ท่านรับสั่ง ท้าวทรพารับลูกแก้วมาด้วยความประหลาดใจ เจ้าทำสำเร็จจริงๆ เจ้าชาย เจ้าได้พิสูจน์ความกล้าหาญและความรักอันยิ่งใหญ่ของเจ้าแล้ว สุวรรณมาลีวิ่งเข้ามากอดเจ้าชาย น้ำตาแห่งความสุขไหลอาบแก้ม ท่านกลับมาแล้ว ข้าดีใจเหลือเกิน ท้าวทรพายิ้มอย่างอ่อนโยน เจ้าชายรัตนกุมาร เจ้าได้พิสูจน์ตัวเองแล้ว เราอนุญาตให้เจ้าแต่งงานกับลูกสาวของเราได้ ผู้พิทักษ์แห่งกฎสวรรค์ก้าวออกมา และเพื่อเป็นรางวัลในความกล้าหาญและความรักอันยิ่งใหญ่ของเจ้า เราจะมอบพรวิเศษให้เจ้า เจ้าชายรัตนกุมาร เจ้าจะได้รับชีวิตอันยืนยาวเท่ากับกินรี เพื่อที่เจ้าจะได้อยู่เคียงข้างสุวรรณมาลีตลอดไป เสียงโห่ร้องยินดีดังขึ้นทั่วอาณาจักรกินรี งานอภิเษกสมรสระหว่างเจ้าชายรัตนกุมารและสุวรรณมาลี ทั้งสองอยู่ครองรักกันตลอดไป